ตอนที่ 19 ร่วมมือ ปริ้น เลิกเรียกฉันว่าเหล่าซือสักที ไอ้ทวนเทพต่อรองกับผม คนที่แก๊งไม่รู้ว่าฉันเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ไม่เรียกว่าเหล่าซือแล้วจะเรียกว่าอะไร จะให้เรียกไอ้ทวนไหม ผมขึ้นเสียงสูงเป็นคำถาม สัตว์ กูอายุมากกว่ามึง พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนมารยาทการสนทนาภาษามนุษย์บ้างหรือไง ลูกพี่แก๊งกระทิงทองเซ็นชื่อลงในเอกสารเพื่อที่พวกเราจะได้พามันออกจากโรงพักได้ ผมคันไม้คันมืออยากกระตุกคอไอ้ลูกพี่มาเฟียมากเลย แต่มีคนที่โรงพักอยู่กันเยอะเลยได้แต่ยืนนิ่งๆให้มันด่าไปก่อน กูไม่มีวันเรียกมึงว่าพี่ ถ้าไม่อยากให้เรียกว่าเหล่าซือก็จะเรียกว่าไอ้เฮียทวนแทน เลือกเอาว่าจะให้เรียกว่าอะไร ผมจงใจเรียกยศมันแบบกึ่งกึ่งคำว่าเฮียกับเฮีย น้ำมนต์กั้นหัวเราะไม่อยู่เลยแกล้งทำเป็นกระแอมไอออกมาแทน ผมไม่รู้ว่าปรัชญาทนอยู่กับหมอนี่ได้ยังไง พูดมากและยังชอบทำตัวเป็นผู้อาวุโส หรืออาจจะเป็นเพราะปรัชญาไม่เคยมีพ่อก็เลยโหยหาความรักจากคนที่ชอบสั่งชอบสอนเหมือนพ่อตัวเอง ผมส่ายหัวไม่ค่อยจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างปรัชญากับไอ้เฒ่าทวนเทพสักเท่าไหร่ ว่าแต่นายประกันตัวฉันออกมาได้ไง คดีฆ่าคนตายไม่ใช่คดีเล็กๆเหล่าซือตั้งคำถามผมต่อตอนที่ผมต้องขับรถพามันไปเจอกับปรัชญาที่หอพัก ทวนเทพย้ำไม่ให้ผมบอกปรัชญาว่ามันถูกตำรวจจับแต่ไม่ได้ห้ามแดนดิน ตอนผมบอกแฟนผมว่าจะมาประกันตัวเหล่าซือ แดนดินเลยเผลอบอกปรัชญา คราวนี้ผมเลยมีทั้งข้อความของแดนดินกับปรัชญาดิ้งผมทุกๆ5วินาทีว่าผมประกันตัวไอ้ทวนเทพออกมาได้ไหม สายของฉันเป็นพยานว่านายไม่ได้ฆ่าไอ้แก้วตา ผมถอนใจยาว รู้ว่าคำตอบของผมต้องทำให้ไอ้เหล่าซือตะเบงเสียงด่าผมอีกครั้ง สัตว์ นายส่งคนสะกดรอยตามฉันมาอีกแล้วเหรอวะ เชี่ย แล้วใครให้มึงไปนั่งส่องกล้องหน้าบริษัทแม่ฉันเป็นครึ่งวันค่อนวันเล่า มึงทำตัวลับๆล่อๆเองอะ คราวนี้ผมตวาดกลับ ที่ถ้าไม่ติดว่าผมต้องพาตัวมันไปให้ปรัชญาผมถีบมันลงรถผมไปแล้วนะเนี่ย ผมชักรู้สึกว่าความอดทนของตัวเองเริ่มร่อยหรอลงทุกที อีกคำเดียวจริงๆ ถ้าไอ้เฒ่าทวนไม่เลิกด่าผมสักที ผมจะจับมันมัดมือมัดปากแล้วยัดมันเข้าหลังรถแทนแล้ว ไม่รู้ว่าหมอนี่อ่านใจผมออกหรือเปล่า เพราะหลังจากนั้นมันก็เงียบสนิทไม่ปริปากพูดอะไรเลยจนกระทั่งพวกเราไปถึงหอพัก น้ำมนต์ขับรถตำรวจตามผมมาจากโรงพัก ส่วนพี่เวียสายลับพี่ใหญ่ที่ปลอมตัวเป็นนักเรียนโค้งคนเดียวของคณะเคมีมานั่งรอพวกเราล่วงหน้าเพราะเขาเป็นสารถีพาแดนดินกลับบ้านแทนผม ตอนผมรายงานกับพี่เวียว่าไอ้ทวนเทพอยากร่วมมือกับพวกเราเพื่อจับตัวคนบงการฆ่าเพนสี พี่เวียยังอ้ำอึ้งตะขิดตะขวงใจ เพราะจำวันที่เขากับน้ำมนต์ลากผมออกมาจากโกดังเวทีทองตอนผมขึ้นเวทีกับทวนเทพได้ แต่ผมกับน้ำมนต์แน่ใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พวกเรารู้ว่าทวนเทพไม่เคยมีความประสงค์ที่จะขยายอาณาจักรค้ายา และพวกเราก็ไม่มีความคิดที่จะทำลายล้างอิทธิพลของเฮียจินพ่อของเขา สิ่งหนึ่งที่คนภายนอกไม่รู้ก็คือ กรมตำรวจมักไม่ค่อยยุ่งกับเจ้าพ่อรุ่นเก่าอย่างเฮียจิน เพราะบางครั้งการตัดหัวสิงทิ้งจะทำให้ปริมาณหมาป่าออกมาก่อความวุ่นวายมากกว่าเดิม ผมเรียนรู้เรื่องนี้มาจากน้ำมนต์เพราะเขาเกิดมาในตระกูลตำรวจ ตอนผมขอให้เขามาช่วยตามหาปรัชญาครั้งแรกๆพวกเราก็พยายามอย่างมากที่จะไม่หาเรื่องกระทบความสมดุลของแก๊งกระทิงทอง ดูท่าทางเหล่าซือมาเฟียเองก็คงไม่ไว้ใจพวกเรามากเท่าไรเหมือนกัน แต่มันไม่มีทางเลือกมาก เห็นได้ชัดว่าสถานภาพของมันเองก็ดูจะไม่มั่นคงนัก เพราะถ้าผมไม่บังเอิญส่งคนไปสะกดรอยตามมันมา ในมาเฟียหน้าหล่อคนนี้ก็คงติดคุกหัวโตเหมือนเฮียสี่พี่ชายของมันอีกคนที่ยังนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในเรือนจำกลาง ไม่มีแนวโน้มว่าจะถูกปล่อยออกมาง่ายๆนายไปรู้จักเจนน่าแต่เมื่อไหร่ ทวนเทพนั่งอยู่บนเก้าอี้โซฟามีปรัชญานั่งอยู่บนพื้นตรงกลางระหว่างขาของไอ้เหล่าซือ ผมเห็นภาพแล้วรู้สึกตะขิดตะขวงใจ แต่สองคนนี้มันเป็นพี่น้องกันผมเลยไม่อยากคิดอคติ แต่ยิ่งไม่คิดมือไอ้ทวนเทพก็ยิ่งเลื้อยใหญ่ เลี้ยวมาดูแล้วรำคาญตาผมมากเป็นพิเศษ น้าเจนน่าเคยทำงานกับแม่ที่บาร์ผมจำชื่อไม่ได้ละ เฮียจำได้หรือเปล่า วันที่เฮียเจอผมครั้งแรกแล้วผมขอให้เฮียขับรถไปตามหาเพื่อนแม่ น้าเจนน่านี่แหละคือคนที่ผมตามหา ปรัชญากอดเข่าทั้งสองข้างของพี่ชายแท้ๆโยกไปโยกมา ส่วนไอ้เหล่าสื่อเอาคางวางบนศีรษะปรัชญาไปพร้อมๆกับนั่งม้วนผมเด็กชาย แสดงว่าที่เจนน่าบอกว่ารู้จักนาย ก็เป็นเรื่องจริงอะสิ ไอ้เฮียทวนเทพพูดจบก็สูดกลิ่นหัวของปรัชญาไปด้วย พี่น้องที่ไหนทำแบบนี้กันบ้างวะ เฮ้ยเหล่าซือจะทำเฮียอะไรก็เกรงใจเจ้าของบ้านบ้างนะครับเกิดฟ้าผ่าเข้ามากลางวงเดี๋ยวผมไม่มีเงินซ่อมหลังคาตึกอีก ผมรีตาไปทางไอ้มาเฟียโดยเฉพาะเลยเพราะถึงเด็กจะไม่ได้ขัดขืนแต่กริยาท่าทางของปรัชญาก็ไม่ได้ประเจิดประเจ้อเหมือนไอ้เหล่าสื่อ และไม่ใช่แค่ผมที่สังเกตเห็นนะครับ แม้แต่น้ำมนต์กับพี่เวียก็ยังเลิกคิ้วพยายามไม่มองทั้งคู่กอดกันกลมเป็นตัวนาคลอยน้ำเลย แดนดินเดินเข้ามาลากผมเข้าไปในห้องครัวทำปากจู๋เหมือนผมพูดอะไรผิด ส่วนไอ้เหล่าสื่อแทนที่มันจะสำนึกผิดมันดันยกยิ้มเย้ยผมกลับมาอีก ถ้าผู้หญิงที่ชื่อเจนน่าเป็นคนวางกับดักนายจริงๆงั้นพวกเราก็ต้องเริ่มสอบสวนกันที่เจนน่าก่อน น้ำมนต์เป็นคนโยงพวกเรากลับเข้าคดีฆาตกรรมแม่ของปรัชญาเหมือนเดิม ผมว่าควรให้ปรัชญากลับมานอนที่หอนี่เหมือนเดิม ในระหว่างที่พวกนายตามหาตัวคนฆ่าเพ็ญศรีจะปลอดภัยที่สุด พอผมลุกขึ้นมาจากวง เหล่าสื่อก็นั่งหลังตรงเป็นปกติ ไม่ทำมือปลาหมึกกับปรัชญาอีก ถ้าผมนอนที่นี่เฮียก็น่าจะนอนอยู่กับผมด้วย ถ้าผมไม่ปลอดภัยเฮียก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ปรัชญาเสนอขึ้นมา ห้องขังด้านล่างยังว่างอยู่ เดี๋ยวเราซื้อไปนอนที่นั่นก็ได้นะครับ มียามรักษาการพร้อม เตียงลูกฟูกด้วย ไม่เหมือนคุกของแก๊งกระทิงทอง ไม่มีหรอกครับห้องขังผมขู่ไปอย่างนั้นเอง ลูกพี่มาเฟียทำหน้าเสีย แฟนผมส่ายหัว เห็นท่าการเซ็นสัญญาร่วมมือระหว่างหน่วยสืบราชการลับกับแก๊งกระทิงทองจะลงมติเป็นเอกฉันท์กันได้ยาก